Hi สวัสดีครับ วันนี้ผมเอโก้ครับ ผมก็มาพบกับทุกท่านกับผลิตภัณฑ์จอ Android ตรงรุ่นรุ่นใหม่ๆนะครับ ในปีนี้เนี่ยนะครับเป็นรถรุ่นพิเศษนะครับที่ไม่มีขายในประเทศไทยแต่ว่าน่าใช้ครับเผื่อในอนาคตไว้สำหรับในตัววันนี้ผมอยู่กับตัวจอ Android ตรงรุ่น NISSAN SYLPHY 2019 2020 2021 หรือถึง 2022 เลยนะครับเผื่อไปเลยนะครับในตัวรุ่นนี้เนี่ยฮะก็จะเป็นตัวรุ่นที่มีจอภาพขนาด 10.1 นิ้วนะครับเป็นจอภาพ IPS นะครับแล้วก็หน้าจอเขาเป็นอย่างนี้นะมาดูก่อนนะครับนี่คือตัวเขานะครับแล้วก็ด้านหลังเขาก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ เป็นพลาสติกสีเทาเข้มๆนิดหนึ่งนะครับมีกิ๊บล็อก 1 2 3 4 5 จุดนะครับมีช่องระบายอากาศเห็นไหมฮะก็คือเป็นอย่างนี้นะครับ ในตัว NISSAN SYLPHY นะครับรุ่น 2019 ขึ้นเนี่ยนะครับก็จะเป็นจอภาพขนาด 10.1 นิ้วนะครับแล้วก็จะมีROMขนาด 32 กิกลงแอปพลิเคชันได้หลายสิบแอปนะครับทั้งตัว ทีวีออนไลน์นะครับดูหนังออนไลน์นะครับสตรีมมิ่งเพลงนะครับ JOOX Music นะครับ Spotify นะครับหรือว่าเล่นตัว YouTube นะครับแผนที่ Google Map หรือ Map Offline โอ้โห เยอะแยะเลยนะครับมีแอปพลิเคชันให้เลือกอีกหลายแบบนะครับในตัวเขาก็จะเป็นอย่างนี้นะครับแล้วก็จะมีROMที่ดีนะครับมีแรมขนาด2กิกนะครับมี CPU processor 4 core สามารถเล่น Multi Window นะครับเล่นครึ่งจอนะครับพร้อมกันได้คู่หนึ่งเลยนะครับเล่น 2 จอพร้อมกันนะครับเป็นแบบนี้ครับ น่าใช้มากนะครับแล้วก็ลักษณะของเขาจะเป็นสี two-tone นะครับเป็นขอบสีบรอนซ์เงินนะครับภายใต้โครงสร้างกรอบของจอที่เป็นสีดำนะครับเป็นทัชสกรีนนะครับทั้งระบบ ครับในตัวชุดเขาก็จะแถมปลั๊กไฟสำเร็จรูปนะครับเป็นชุดไฟที่อยู่ด้านท้ายตัวจอ Android นะครับแล้วก็เป็นปลั๊กสำเร็จรูปที่ถอดจากตัววิทยุออกมานะครับปุ๊บแล้วก็มาเสียบกับตัวช่องนี้ทำงานได้เลย แล้วก็จะมีชุดแปลงหัว FM ที่เป็นแบบนี้ครับในชุดของเขาเนี่ยขยายระบบความพึงพอใจในระบบเสียงและภาพครบวงจรด้วยการใช้ตัวปลั๊กนะครับอันนี้เป็นปลั๊ก AV in นะครับ แล้วก็ Audio in นะครับ1เซตนะฮะแล้วก็จะมีตัว Sub out นะครับในการที่ต่อกับภาคทำให้เกิดเสียงเบสนะครับแล้วก็มีตัว Video out 1เซตนะครับแล้วก็มี RCA out ในการต่อกับ Power Amp ต่างๆครับในเคสที่ต้องการเล่น Google Map เราก็มี Google Map มาในเครื่องแต่บางทีเราก็ไม่มีเน็ตนะฮะเราต้องใช้ Map แบบออฟไลน์นะครับก็ทำงานผ่านเสา GPS ตัวนี้นะครับในชุดเขาเรายังแถมกล้องถอยหลังนะครับมาให้1เซตนะครับมีปลั๊กกล้องมีกล้องให้เลือกหลายแบบมีสายไฟยาว 5 เมตรนะครับเป็นสัญญาณภาพแล้วก็เสียงครับในอดีตเราเคยเล่นตัว MP3 ผ่าน USB นะครับเดี๋ยวนี้ปัจจุบันเราสามารถใช้ไฟล์ MP4 นะครับหรือว่าไฟล์ที่เป็น lossless นะครับเป็นเพศ FLAC หรือ Wave นะครับอยู่ใน Flash Drive นะครับแล้วก็นำมาเสียบเข้าทางช่อง USB นี้ได้ หรือเราสามารถที่จะเซฟ ไฟล์ภาพยนตร์ใส่ Hard Disk External ตั้งแต่ 360p จนถึง 1080p หรือในแฟลชไดรฟ์ตัวนี้ก็ได้นะครับ เป็นประเภทไฟล์ที่เป็น .mp4 mp5 AVI หรือ MKV นำมาต่อเข้าต่างช่อง USB ชุดนี้ก็สามารถทำให้ตัวจอ Android ของ MICHIGA นะครับ NISSAN SYLPHY ตัวนี้เล่นภาพยนตร์ได้เหมือนกัน เพิ่มความออปชันได้สูงสุดนะครับ โดยการใช้ตัว USB ชุดที่2นะครับสำหรับชาร์จโทรศัพท์มือถือเขาก็ได้ หรือสามารถต่อกับกล้อง Android อัจฉริยะ MICHIGA MG 009 นะครับในราคา 950 บาทนะครับ สามารถซื้อแล้วก็ใส่เข้าไปได้โดยไม่ต้องตัดต่อสายนะครับนำสาย USB ที่อยู่ในกล้องนี้เสียบเข้ากับ USB ชุดที่ 2 แล้วก็เอา SD card เสียบเข้าไปในตัวของตัวกล้องบันทึกภาพไว้ในกล้องก็ได้ ในกล้องนี้จะไม่มีจอภาพจะทำให้กล้องนี้ไม่มีความร้อน เราสามารถจะดูภาพได้ทุกเมื่อผ่านตัวจอ Android นะครับผ่านทางสาย USB ชุดนี้ แล้วก็ในภาพเนี่ยกล้องพวกนี้ก็ทำงานผ่านดาวเทียมด้วยบอกละติจูดลองติจูดของภาพที่เกิดขึ้น แล้วก็ยังบอกถึงอันเวลาสถานที่นะครับบอกถึงความเร็วของเราที่เราขับขี่พร้อมกับมีเซ็นเซอร์จับการเคลื่อนไหวเมื่อเวลาขับรถออกนอกเลน หรือว่ามีรถแทรกเข้ามาในเลนกระทันหันได้อีกด้วยนะครับมาดูกันนะครับว่าอุปกรณ์เขามีอะไรกันบ้าง ครับและสำหรับท่านที่สนใจจอ Android ตรงรุ่นติดรถยนต์ MICHIGA นะครับสามารถโทรมาหาเราได้ที่ 029323485 ครับ 0845244433 ครับ เยี่ยมชมเว็บไซต์ได้ที่ www.carpromarket.com เข้ามาเป็นเพื่อนกับเราที่ ID Line @pone เยี่ยมชมสาขา P1 ทั้ง 15 สาขาได้ วันนี้ผมเอโก้ลาก่อนนะครับ บ๊ายบายครับ